กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องยี่โถสตอรี่นะคะ ตอนที่หนึ่งเรื่องล่ามหัวใจนายคาสโนว่า ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ เรวัตเดินสำรวจบริเวณบ้านที่เขาจากไปนานถึงสิบกว่าปี สนามหญ้ากว้างใหญ่ที่เขาเคยวิ่งเล่นในวัยเด็กยังคงอยู่ ต้นไม้ใหญ่บางต้นเป็นของเดิม บางต้นถูกปลูกขึ้นมาใหม่ แต่ที่สะดุดตาเขามากก็คือ หลังบ้านเล็กๆที่อยู่ไม่ห่างจากที่เขายืนอยู่ตอนนี้มากนัก นายโตมอนเป็นผู้เป็นบิดา เดินตามออกมาหาลูกชาย คุณพ่อครับ นั่นบ้านใครครับ เมื่อก่อนไม่มี นายโตมอนหัวเราะ ความจำดีนะเรา จากบ้านไปตั้งสิบกว่าปี พ่อไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในบ้านเลย ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้น บ้านที่เรามองเห็นนั่นแหละ บ้านของเพนกะนายสันน่ะ อ้อ ที่พ่อเคยคุยให้ผมฟังใช่ไหมว่า สองคนนี้ดูแลบ้านให้เรา น้าเพนเป็นแม่บ้าน ส่วนนายสันก็ขับรถให้คุณพ่อ ทำสวนดูแลต้นไม้ด้วย ใช่ พ่อแบ่งที่ดินของเราขายให้กับนายสัน ไปพอมีทางเข้าออก ที่ดินนายสันด้านในเป็นที่ตาบอด นายสันกับเพนปลูกผักสวนครัว สองคนนี้ขยัน มีลูกสองคนน่ารักทั้งคู่ ช่วยพ่อแม่ทำงาน พรุ่งนี้เช้า ลูกจะได้เจอกับเพนเขา ครับพ่อ ผมก็อยากเจอกับป้าเพนกับลุงสันเหมือนกัน ตกลง เราจะกลับมาอยู่กับพ่อถาวรเลยใช่ไหม ครับ ผมตั้งใจอย่างนั้น ดีแล้วลูก พ่อก็แก่มากแล้ว ไม่มีใคร กิจการหลายอย่าง รอลูกมาสารงานต่อ พ่อก็แก่มากแล้วรู้สึกเหนื่อย อยากพักผ่อน ครับ เรวัตรู้สึก เสียใจที่เขาทอดทิ้งบิดาให้อยู่ลำพัง เขาไปเรียนเมืองนอกและใช้ชีวิตที่โน่น จนเบื่อเลยกลับมาบ้านเกิด กลับมาหาบิดา ว่าแต่เรายังไม่มีแฟนหรือ หรือว่าไม่ได้พามาด้วย อายุลูกก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ พ่ออยากให้เรามีครอบครัว มีหลานให้พ่อสักสามสี่คน เรวัตหัวเราะ มี แต่ไม่ได้จริงจังครับคุณพ่อ ผมยังไม่ถูกใจใคร คนไทยหรือว่าฝรั่งล่ะ ทั้งคนไทยและฝรั่งครับพ่อ แต่ยังไม่ใช่สักคน บ้า แกนี่ทำไมช่างเลือกนักล่ะ ต้องเลือกหน่อยสิครับคุณพ่อ ผมว่าจะกลับมาหาที่เมืองไทยดีกว่า สาวไทยสวยๆทันสมัย คงมีให้ผมได้เลือกอีกเยอะ พ่อล่ะครับ มีอีหนูซ่อนไว้ที่ไหนบ้าง นายปราบหัวเราะผู้เป็นลูกชาย ไม่มี พ่ออายุปูนนี้แล้ว พ่อไม่คิด และไม่เคยมีใคร หลังจากแม่ของแกเสียไป อยู่ตัวคนเดียวก็สบายดี แล้ว น้าการดาล่ะครับ ขยังขยันมาหาคุณพ่ออยู่อีกหรือเปล่า มา แต่ห่างไปมากแล้ว คงจะหมดแรงหมดหวังไปแล้วล่ะ ไม่มาก็ดีเหมือนกัน มาบ่อยๆพ่อก็รำคาญ นายปราบบอกพร้อมกับหัวเราะออกมา ทำไมพ่อไม่ชอบน้าการล่ะครับ เรวัตถามเพราะเขารู้จักกับน้าการดา ญาติห่างๆของมารดาที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นอย่างดี ผมไม่ได้เจอน้าการเลย น้าเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ ยิ่งกว่าเดิมเสียอีก พูดมาก จุ้นจ้าน วุ่นวายไปหมด ผู้เป็นลูกชายเป็นฝ่ายหัวเราะพ่อบ้าง ยังไม่เปลี่ยนนิสัยอีกหรือครับ ฮึม คงจะเปลี่ยนยาก ระยะสองสามหลังปีหลังมานี้ นะเขาก็ไม่ค่อยมาวุ่นวายกับพ่อหรอก เพราะเขายุ่งกับการเดินสายน่ะ เดินสายอะไรครับพ่อ พานวลดา ไปตระเวนประกวดนางงาม ไปมันทุกเวที แล้วลูกพอจะจำนวลดาได้ไหม หน้าตาเป็นยังไงตอนนี้คงจำไม่ได้แล้วล่ะครับ แต่คงจะสวย อืม ก็ว่าสวยก็สวยอยู่ แต่ไม่เคยประกวดชนะนี่สิ เข้าไม่ถึงรอบรองด้วยซ้ำ ตกรอบตลอดกาล ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับพ่อ เอาไว้เจอกัน ลูกก็จะได้คำตอบ เรวัตหัวเราะ หยุดพูดถึงญาติมารดาเพียงเท่านั้น ภพยังอยู่บ้านเดิมไหมครับคุณพ่อ เขาถามถึงเพื่อนเก่าในวัยเด็ก ยังอยู่ แวะมาหาพ่อบ่อยๆ พรุ่งนี้ผมว่าจะแอบไปหามันที่บ้าน ไปสิ ระวังภพตกใจจนเป็นลมไปล่ะ แล้วมันมีเมียหรือยังครับ ได้ข่าวว่าจะแต่งปีนี้นะ น่าจะเป็นไปปลายปี แล้วกัน แล้วผมจะหาใครไปเที่ยวเป็นเพื่อนล่ะทีนี้ เฮ้ย ไอ้ภพนะไอ้ภพ มีเมียหนีตัดหน้ากันอย่างนี้ ลูกก็แต่งตามภพไปสิ เจ้าสาวอยู่ไหนกันล่ะครับคุณพ่อ พ่อลูกหัวเราะด้วยกัน ก่อนจะพากันเดินสำรวจบริเวณบ้าน และพูดคุยกันหลายต่อหลายเรื่อง วันเพ็ญไม่ค่อยสบาย เรือนแก้วเลยให้แม่อยู่บ้านพักผ่อน หญิงสาวมาทำหน้าที่แม่บ้านแทนแม่ วันเสาร์หล่อนไม่ต้องไปสอนหนังสือ เรือนแก้วทำหน้าที่แทนแม่วันเพ็ญบ่อยๆ หล่อนเข้าออกบ้านนายปราบได้อย่างสบาย นายปราบไว้เนื้อเชื่อใจทุกคนในครอบครัว คุณท่านจะทานข้าวเลยไหมคะ ขอกาแฟถ้วยหนึ่ง เสียงที่ไม่คุ้นหูเลยทำให้เรือนแก้วต้องรีบหันขวับไปยังที่มาของเสียง แล้วต่างต้องตกใจกันเอง ใครกัน เรือนแก้วไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ส่วนเรวัตที่ขอกาแฟก็เข้าใจว่าเป็นแม่บ้าน วันเพ็ญที่บิดาพูดถึง แต่พอเห็นหน้า ไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะยังสาวอยู่มาก ที่สำคัญสวยมากๆด้วย หน้ากลมรูปใคร นวลเนียนชวนมอง อ้าว แก้ว วันนี้มาเองเหรอ แม่เพนล่ะ แม่ไม่ค่อยสบายค่ะ นายท่าน นายท่านเห็นสีหน้าท่าทางสองคนก็เข้าใจ ต่างข้องใจว่าใครเป็นใครมาจากไหน แก้ว นี่ลูกชายของฉันเอง เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก เขามาถึงเมื่อวาน นี่แก้ว ลูกสาวของวันเพ็ญ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแก้วชงกาแฟให้ นายท่านจะทานข้าวเลยไหมคะ ทานเลยก็ดี แก้วทำอะไรล่ะเช้านี้ ข้าวต้มทะเลค่ะ ไม่ทราบว่าคุณวัดจะรับข้าวต้มหรือว่าขนมปังคะ ขอข้าวต้มเหมือนพ่อนะ แต่ว่าขอกาแฟก่อน รอสักครู่ค่ะ เรือนแก้วไปทำหน้าที่ แต่เรวัตยังมองตามแหล่งหญิงสาวไป อย่างให้ความสนใจ เรือนแก้วเป็นลูกสาวของวันเพ็ญ เป็นเด็กดีน่ารักมาก เสาร์อาทิตย์จะมาช่วยงานแม่ เรือนแก้วเป็นครูสอนหนังสือที่โรงเรียนเดียวกันกับแฟนของภพน่ะ อ๋อ เมื่อกี้ผมเกือบหน้าแตกแล้วสิ เกือบเรียกน้าเพ็ญ พ่อหัวเราะ แก้วก็คงจะตกใจเหมือนกัน พ่อไม่ได้บอก ก็ลูกมาแบบไม่มีใครตั้งตัวต้อนรับเลยนี่ ดีนะ ที่แม่วันเพ็ญทำความสะอาดห้องนอนของลูกอยู่ตลอด บ้านช่องสะอาดมากครับ เจอน้าวันเพ็ญคงต้องชมกันหน่อย บ้านนี้เขาขยันยกครัว พ่อ แม่ และลูก กันเป็นน้องชายคนเล็กก็ขยันขันแข็งเป็นเด็กดีให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ เสาร์อาทิตย์จะมาช่วยงานพ่อแม่ตลอด สายๆหน่อย เดี๋ยวกันก็มาทำสวนช่วยนายสัน บ้านหลังเก่าของเขาอยู่ลึกเข้าไปทางด้านในนู่น เป็นที่ตาบอด ถูกบีบให้ขาย พ่อเห็นแล้วพ่อก็เลยสงสาร บอกนายสันให้ย้ายมาปลูกบ้านทางนี้ พ่อจะเปิดทางเข้าออกให้ ให้ฟรีๆเขาก็ไม่ยอมมากัน พ่อเลยต้องแบ่งที่เราขายให้ บ้านนี้เป็นคนดี ซื่อสัตย์กันทุกคน พ่อไม่ได้ครอบครัวนี้ก็แย่เหมือนกัน กันก็มีน้ำใจต่อพ่อ พ่อไม่สบายก็จะมานอนเป็นเพื่อน ผมนี่แย่จริงๆเลยนะครับ ทิ้งพ่อไปอยู่คนเดียวตั้งหลายปี ไม่เอานะ คนเราต่างต้องหาประสบการณ์ชีวิตให้กับตัวเองทั้งนั้น เรือนแก้วนำกาแฟกับข้าวต้มของนายท่านออกมาเสิร์ฟ แล้วแม่วันเพ็ญเป็นยังไงบ้างล่ะแก้ว พากันไปหาหมอหรือยัง เป็นไข้ค่ะ แก้วให้ทานยาแล้ว นอนพักผ่อนสักวันคงดีขึ้น นายท่านจะออกไปไหนหรือเปล่าคะวันนี้ บอกกันได้ค่ะ ไม่ละว่าจะอยู่บ้าน อืม วัดละลูก จะไปไหนหรือเปล่า ต้องการคนขับรถให้หรือไม่ ผมไม่อยากไปไหนครับคุณพ่อ ขออยู่บ้านสักสองสามวันก่อน เรวัตมองเรือนแก้วตลอดเวลา คนถูกมองก็นึกฉุน เธออยากจะถามเขานักว่าจะมองเธอทำไมนักหนา แต่ก็เกรงใจนายท่าน อยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ แก้วทำข้าวต้มเพิ่มไว้ให้คุณวัดแล้ว เอาอะไรอีกไหมลูก ไม่แล้วครับพ่อ ไม่เอาแล้วล่ะ แก้วกลับบ้านเถอะ ค่ะ ใกล้เที่ยง แก้วจะมาทำอาหารกลางวันให้ ถ้าต้องการอะไร นายท่านก็โทรถามแก้วได้เลยนะคะ หรือบอกกันได้ เดี๋ยวกันก็มาค่ะ แก้วเตรียมผลไม้ไว้ในตู้เย็นนะคะ ขอบใจมากแก้ว กลับไปตรวจการบ้านเด็กๆเถอะ ค่ะ เรวัตอยากจะรั้งเรือนแก้วไว้ อยากให้หล่อนอยู่ให้เขาได้มองต่อไปนานๆ หมดหน้าที่ที่บ้านเราแล้วแก้วก็กลับบ้าน งานยังรอแก้วอยู่ที่บ้านอีกเยอะ นายปราบบอกลูกชายเมื่อเรือนแก้วกลับไปแล้ว แต่ลูกชายยังท่านยังมองตามหลังเรือนแก้วอยู่ จะเอาอะไรเพิ่ม กาแฟหรือเปล่า ถ้าจะเอาเพิ่มก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะ หรือว่าชงกาแฟเองไม่เป็น เรวัตหัวเราะในคำถามของบิดา ชงกาแฟกินเองไม่ได้ ผมก็ตายอยู่เมืองนอกแล้วสิครับคุณพ่อ ชงได้ครับ ต้องช่วยเหลือตัวเองบ้าง ที่เขามาทำงานให้เราก็ถือว่าเขามีน้ำใจกับเรามากๆแล้ว จริงๆเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนขัดสนอะไรหรอก ครอบครัวนี้เขารู้จักกินรู้จักใช้ วันเพ็ญกับนายสัน เขาปลูกผักขาย มีรายได้ทุกวัน เหนื่อยจากงานในสวน แต่ก็ยังมีน้ำใจมาทำงานบ้านให้เราก่อน เรียกใช้ได้ตลอด เป็นคนอื่นหรือ ไม่มาทำให้หรอก ทำไมคุณพ่อไม่จ้างแม่บ้านประจำไปเลยล่ะครับ จ้างมาทำไม ทำงานแย่กว่าวันเพ็ญที่เจียดเวลามาทำให้เราวันละไม่กี่ชั่วโมงอีก ข้าวของในบ้านเผลอเป็นไม่ได้ หายทุกที แต่วันเพ็ญไม่เคยมีประวัติไม่ดี ครับ งั้นก็ให้นะวันเพ็ญรับหน้าที่ต่อไป แต่เราก็ต้องรู้จักเกรงใจเขาบ้างนะ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็เรียกใช้ มันไม่ดีลูก น้าวันเพ็ญไม่สบายเป็นอะไรมากหรือเปล่า ผมอยากไปเยี่ยมที่บ้าน ได้ไหมครับคุณพ่อ ไปสิ พ่อเดินไปเป็นเพื่อนก็ได้ พ่อเคยไปบ้านน้าวันเพ็ญบ่อยไหม เดินไปช่วงเย็นเกือบทุกวันน่ะ ชอบไปดูสวนผักของเขา ผักที่วันเพ็ญปลูกไว้เป็นผักปลอดสารพิษ ปลอดภัยแล้วก็ขายดี มีแม่ค้ามารับที่บ้านทุกเย็น มีคนงานกี่คนครับ ไม่มีหรอก บ้านเขาช่วยกันทำงานทุกคน เรือนแก้วกลับจากโรงเรียนก็เข้าสวยช่วยแม่ กันเลิกเรียนก็กลับบ้านมาช่วยพ่อ บางวันก็มาทำสวนรดน้ำต้นไม้ที่บ้านเรา ครอบครัวเขาอบอุ่นดี เห็นแล้วพ่อยังชอบเลย ชื่นชมครอบครัวนี้มาก ตอนเด็กๆ ผมเคยเจอน้าวันเพ็ญไหมครับ ไม่หรอกลูก ลูกไปเรียนเรียนเมืองนอกได้ปีกว่า น้าวันเพ็ญกับนายสัน ถึงได้ย้ายมาซื้อที่ แต่ก็ว่าอีกนั่นแหละนะ โดนหลอกซื้อที่อีกนั่นแหละ จ่ายเงินไปแล้วเขาไม่ยอมให้ผ่านทาง ต้องซื้อที่เพิ่ม แล้วกัน คนเราก็ช่างเห็นแก่ตัวนะพ่อ อืม ที่ดินของนายสันติดกับที่หลังบ้านเราพอดี พอเห็นสองคนช่วยกันทำมาหากิน ก็เลยเดินไปยืนคุยด้วย คุยกันไปกันมาก็ถูกอกถูกคอถูกใจกัน ก็พอดีมีปัญหาบ้านเราไม่มีแม่บ้านทำความสะอาด เรือนแก้วยังตัวเล็กกระเปียกเดียว อาสามาถูบ้านให้พ่อ เมื่อแปดปีที่แล้ว นายการนะหรือ ตัวเล็กนิดเดียวเดินตามหลังพี่สาวมาช่วยกันสองคนพี่น้อง แล้วไงต่อครับพ่อ พ่อนี่อึ้งมาก เรือนแก้วถูบ้านได้สะอาดกว่าแม่บ้านที่พ่อจ้างไว้อีก พ่อก็ให้ค่าขนมไปสองคน พี่น้องยิ้มกันหน้าบาน เอาเงินที่ได้ไปใส่กระปุกออมสินเก็บเอาไว้ จากนั้นก็พากันมาถูบ้านให้พ่อทุกวันหลังเลิกเรียน วันเพ็ญคงจะเกรงใจ กลัวว่าลูกๆจะทำได้ไม่ดี เลยมาควบคุมเอง นั่นแหละก็ทำมาตลอดเลย แล้วน้าวันเพ็ญทำกับข้าวอร่อยไหมครับ อร่อยสิ อร่อยมากๆด้วย พ่อยังติดใจเลย นี่ถ้าเกิดไปเปิดเป็นร้านอาหาร หรือไปเป็นเชฟโรงแรม พ่อว่าคงจะขายดิบขายดีเป็นแน่ แก้วเองก็ทำอร่อยไม่น้อยหน้าแม่หรอกนะ บางวันพ่อก็พาตัวเองไปกินข้าวบ้านวันเพ็ญ สนุกดี กินกันหลายๆคน กินไปก็คุยกันไป พ่อคงจะเหงามากสิครับ อืม มันก็เหงาอยู่นะ แต่พ่ออยู่ได้ลูก ต่อไปผมจะอยู่กับพ่อ ทำหน้าที่ลูกที่ดีกับพ่อบ้าง นายปราบหัวเราะเสียงดัง เป็นปลื้มสุดๆ แค่ได้ยินคำพูดซึ้งๆ จากปากของลูกชายสุดที่รัก พ่อก็ไม่ต้องการอะไรมากมายหรอก ขอแค่ลูกมีความสุข พ่อก็ดีใจที่สุดแล้ว เรวัตยิ้มรับคำบอกของบิดา เข้าใจในคำพูดของท่านเป็นอย่างดี ตอนที่หนึ่งจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ